ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວໄກ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ມາເບິ່ງໄວລຸ້ນພີ່ນ້ອງ ໄວລຸ້ນ ໄວລຸ້ນກິນໝາກຕານ. ປ້າ ຄືຫຼາຍແທ້ໂຕ.
ນີ້ຜູ້ສາວອີກ ໂສດໄດ໋ນີ້
ໂສດໄດ໋ນີ້. ແທັກໂສດຢູ່ ຮະ ໂສດຢູ່ ມີເມຍລະ? ອໍ ໝໍນີ້ເດ້ ມີເມຍລະ? ຍັງ. ນ້ອຍເດ້
ໂສດ
ໂສດ
ໂສດຕະຫຼອດການ.
ເຮີ້ຍ ນີ້ເດ້ ສາຍລຸຍເດ້
ໂສດເບິດປີ
ໂສດເບິດປີ.
ແກ້ງດຽວກັນ
ຕົ້ນ ໂສດຫຼືມີເມຍລະ? ໜ້າເດ້ ນີ້ ແອມເດ້ ວ້າ ແກ້ງຄົນໂສດ. ເຊື່ອໄດ້ ນິວນີ້ສວຍ ແມ່ນບໍ່ນິວ? ເຊື່ອໄດ້ເນາະນີ້.
ຍັງ
ໂສດຢູ່?
ບໍ່ຮູ້
ບໍ່ຮູ້. ໂອ້ຍ ໂອມເດ້
ອັນນະ ຢາກເອົາເມຍ.
ເອີຍ
ຕາຍແລ້ວ.
ດີບາງຕານ
ມຶງນັ້ນແບກ ເຈັບວ່າ.
ອັນນີ້ກິນສອງສາມໝາກ.
ເອົາໄປແຊ່ຕູ້ ຊ່ອງຟຣີດໄວ້ ມັນຍັງແຂງ.
ໂອ້ຍ ມັນບໍ່ເຂົ້າເລີຍ.
ເຂົ້າຄ່ະ
ເຂົ້າທີ່ນະ ມັນບໍ່ເປັນກັນ ເຂົ້າໜຽວມາດູ ຜ້າເຂົ້າເລີຍເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າຄັບ ຫາຕົວພີ່ ໄອ້ໃສ ໂຈນີ້
ເອົາບໍ່ຊາວນາ
ເອົາບໍ່? ເອົາຢູ່ບິກ.
ໂອ້ຍ ຄັນບັກບິກບໍ່ເອົາມຶງນະ ເຂົາກໍບໍ່ຫຼັບຕາເອົາມຶງຄືກັນດອກບາດ.
<laughs>
ເຂົາລ້າງຖ້ວຍເປັນໃດ?
ເອົາ ເອົາ ລ້າງຖ້ວຍໜຶ້ງເຂົ້າກໍເປັນບໍ່? ເປັນຢູ່ ໄຟໄໝ້ໝໍ້. <laughs> ນ້ອງເປັນຂີ້ຄ້ານວ່າບໍ່ນິວ ຕົວໜຶ່ງເປັນຢູ່ຊັ້ນນິວ ໝໍນິວນະ ດູຫາກິນໝໍນີ້ນະ ໄປໃສ່ຕຶກປານີ້ກໍ
ເວີຍ ຕຶກປາກໍໄປຕຶກປາຫຼິ້ນນະ ນອນ.
มีคนดูอยู่พี่
ถ่ายกินหน้าผู้ใดใจดี
งานทำไมซ้ำก้อนแล้วก็นอนนอนค่ะ
มาถ่ายมาเกิดใหม่ ก็ตาย
โอ้ยกินหมูการเนี่ยถ่ายกินหน้าผู้ใดใจดี
มันเนี่ย
เออ ไอ้ปุ้งถ่ายกินน้ำกินน้ำมีปุ้งไหม
บ้าปุ้งปุ้งปิ้งปิ้งนี่ใช่โว้ย ว่าไป
แขกเป็นคนผ่ากูบัน
ผักบ่ได้เป็นนะ
สบายดีพ่อพี่น้องเป็นนี่เป่าแม่งว่าว
เออ
เอาก่อน
ผ้านะ
เบิ่งเงิน
ยืมเนี่ยผ้าน้อยนั่น
กล่องโรงงานดูดิ
ก็ยัง
มียังดอก
ดูดน้ำอย่างเดียวมันเป็นอะไร
สบายดีพี่น้องสบายดีทุกคน
ยังแตกคือจับดักลงในนั้น
มากินลูกตาลนำกันนะพี่น้อง เขาเอิ้นเอียงวะทางกัน ตลาดดงน้ำมือนะวะ
เป็นมาต้านกัน
โอ้มีนจะลูกเอียงวะ อะไร
มาข้อ
ห้าอีกวะ
มาข้อวะ
โอ้ย เอียงวะ
ใส่สำนี้
น่ะ เนาะมี
ไล่ออกแม่งัวนะ
ลูกเอียงเหรอ
เขาว่าบ่ได้คือกันกับบ้านเฮาได้
มาลิงบ่
ลูกเอียง
ลูกตะลิงปิง
เอามาคันแล้วกูจะปาก ถึงมือเลย
เป็นอะไรแต่มันคืออ่อนแล้ว
ยิ้มจะหน้า
คิดดูนะจบแล้วนะ
บ่แตกเลย เนี่ยมันแตกเลย
เอ้ย
เดี๋ยวไปให้เมียมัน กูสิกินเองนี่แหละ
โอ้ยอันนี้เดี๋ยวถามเมียเขากันไหมจ๊ะ
ใช่เมีย
เมียเจ้าบ้านใด
เมียเขาในอนาคตแล้วเนาะ
ศูนย์
เอาแล้ว ใจดีได้นี่ใจดีได้นี่
โอ้ย เบิดวันโมงนี่อ้ายแล้วใจดีกว่าหมู่
โอ้ย อีหยังน่ะ
น้ำแตกโอ้ยมันทำทีไรอ่ะถ้าเรานอนซ้ำน้ำแตกก่อน
โหดละเลย
โหดเกิน
เบิ่งใกล้
ตาย
เสียบนิ้วมาแล้วข้างล่าง
เฮ็ดมานั่น
ๆกินอ่าง
เธอขาวๆนะ
เฮ้ยเฮ้ย ไหลไปดูฮะ
มักดูด ก็ยังนี่น้ำมัน
ถ้าก็มาดูด
น้ำมันหวานกันเลย
สายโดดจัดการดูสายโดด
ขณะกำลังตีงัวจังหวะนี้
อย่าไปตีออกกล้องเลยไร เดี๋ยวคนติดเรื่องในข้อทารุณสัตว์
บ่แค่แบบหยอกหยอก
หยอกก็บ่ว่าหยอกนำได้
เออ
อันนี้
เซนเซอร์ YouTube
แตกบ่จัก โอ้ย แตกอีกแล้ว
โอ้ย เป็นมือกล้องให้กับพากย์
โอ้ย
เฮาพากย์บ่เป็น
พากย์บ่เป็นบ่ ในขณะนี้ก็
กำลังผ่าบักตาล <laughs> ในขณะนี้กำลังผ่าบักตาลบ่
ไอ้ไก่นะ ผ่าเป็น ผ่าเอากินแน่
มึงบ่อยากเห็นปอบเขาล่างเอาแล้ว
ระวังปาดหัวเข่ากันซะเด้อช่างนะ
อย่าเด้
ปาดอันนั้น
หวานอีหลีเว้ย อะไรครับ มันทั้งหวานอย่างนี้
น้ำอะไรเหรอ
น้ำบักตาล
บ่ได้กินมา ตอนนี้บ่ได้กินมา
รู้นี่ว่าออกไปตัวที่ ต่อยกูกินเลย นิวมันยังบ่ฮู้ยัง
มีแต่ว่าสายดูดบ่
นิว
ลอยละผ้าเขาก็พันขาย่างไปย่างมาอยู่
12 ปีแล้วนิว
13 13 แล้วมั้ง
โอ้ย แสดงว่า
พันมาแข่งกันทั้งนะ
ปฏิเสธเลย
เต็มวัดเอื้อนๆ อยู่ปีละก็ได้ เบิ่งมีผ้าห่มเบิ่งอยู่ ซื้อบัตรมาแล้วซื้อเพื่อใคร
นี่นี่อ่ะ
กล้องเราโคตรโคตรงาม
แจ้งเนาะ
ยิ้มใส่กล้องหน่อยกูว่ามีแต่ผู้หน้าบูดแต๊
บิ๊ก ไปลุย ยิ้มเนี่ย
เออ
ยิ้มใหม่ด้วย ยิ้มรับตาเรา
อ้าว ยิ้ม ยิ้มหวานเลย
ยิ้มหวาน
เบิร์ดแล้วก็แนวนี่พาไปหาบ้านเบิร์ด เจนิวซาดูเทดูด อันนี้มันได้ดูดแล้วคือ
บ่รู้อีกนะพี่น้องไอ้เนี่ย รถบ่มีเบรก มันตามคันเร่ง ควรบักโจ้อยู่ข้างหลัง นะโมตัสสะอยู่ข้างหลัง
บ่าวโจโจ้เนาะ
ไปขึ้นมาโม่นำกัน รถข้างหน้ามา แต่ว่าเขาเลนกลางอะนะ รถมันมีเบรกเนาะ โอ้ กูกั้นใจ ไปฮอดน่ะ ไปฮอดน่ะ น็อตไม้เฮ้
จมมน
บ่จำน่ะ น็อตไม้
จมมนนะบ่
น็อตใด
ไม้หน้าหลังน่ะไม้เบิด น็อตจับค่อยรถน่ะ หน้า
ตาย ไม้ขามา น็อตหน้าไม้ แต่หลังอีกหน้าบ่เซ
ขามาใครแน่ เนื่องจากว่ามันเอาหมากโม่มานำเด้ พากันเอาหมากโม่มานำ ตอนไปตี จักนี่ยัง
โจ้ว่าเป็นคนขับตอนมา
บ่แล้วก็มันก็เก่าแล้ว มันจะกล้าขับ มันก็บ่เสียปานใดตอน
แล้วรถอันนี้
ตอน
รถคันเลยพี่น้องนะ สีเขียวจ้ะ
เด้ สีเขียว
แล้วก็หนังโม่ก็แนมหน้าก็จนยิ้มบ่ออก
อย่านั่งที่
เป็นหยัง
มันเมื่อย
เฮากินแล้วมันสิเสื่อม
พี่น่ะ บักหลายหนึ่ง กินให้มันเบิดกว่า นั่งอันเดียวหนึ่ง มันเมื่อยนี่
เฮาสิบ่เจ็บท้องบ่
ท้องและท้องกินจับเรือเลย เมื่อไหร่กิน
บ่แล้วมันนั่น หมดตาลคนหน้า
กินจำเครื่อง
เฮากินหมากเดียวโลด
กินน้ำมันซื่อๆ บ่เป็นหยังหรอกมั้ง
ກູນີ້ກິນຫຼາຍ.
ເຂົາບໍ່ໄດ້ກິນນ້ຳ ມີແຮງແຂງແຮງໄດ໋ເຂົາ.
ກິນນ້ຳໝາກພ້າວເນາະ ໄປຫາເຫຼົ້າໝາກພ້າວມາກິນ.
ພ້າວເຮືອນມຶງຫັ້ນນະ. ກິນນ້ຳໝາກພ້າວແຮງກະແຂງແຮງຄັກນະ. <laughs> ມັນດູດີນີ້. <laughs> ใครกินน้ำมะพร้าว
ພໍເດີ ແບບນີ້ເດີ.
ຫາຄົນກິນ.
ໂຕນັ້ນ ໂຕນັ້ນ ແຕງໂຕນັ້ນພໍດີຢູ່.
ໂຕຂຶ້ນແລ້ວ
ມັນຢູ່ກົກໜຶ່ງເດ້ ແຕ່ມັນໄປບໍ່ໄດ້ ຕົ້ນຄືວ່າໄຕ່ໄປໄດ້ ແຕ່ບໍ່ຂຶ້ນ.
ກູຫຼາບອະ ຂາມເລີຍບໍ່ ກູຍັງຂາມຕີນ ບັກບິກຂຶ້ນນະ.
ໂອ້ຍ ແຕກຊະ.
ຂອງເຮົາ ຂອງເຮົາ
ແຕງພໍດີກິນຢູ່ກ່ອນ.
ອຸດສ່າເລັງໄວ້.
ໂອ້ຍ ຢູ່ໃສດູດ ດູດແຕ່ນ້ຳຢ່າງດຽວ.
ດູດໄປດູດມາ ຜ້າພັນມືເພິ່ນ ໂອ້ຍ.
ຄັນທ້າຍດູດນະ ເຮົາບໍ່ທໍ່ເມຍໂຕດອກແມ່ນນະ.
ເບິ່ງຄໍກໍຮູ້.
ໃສ
ນີ້
ໃສ ໄວ້ເລື່ອງກ້ອງນະ ວ່າຫາໝູ ໃສ
ເວົ້າຄືໝູ່ບໍ່ມີເຫັນ ບໍ່ມີຕາໃຫ້ໃດ ມັນເວົ້າຫາ.
ກະບອມຄໍແດງ ກະບອມຄໍແດງ.
ແມງແຄງຍ່ຽວໃສ່.
ໂສດ ໂສດ ໂສດຕະຫຼອດ. ໂອ້ຍ ມຶງບໍ່ໄດ້ເດ້ ມຶງຊິມີ <laughs> ມີແຕ່ໂສດ.
ອ້າວ ໂອ້ຍ ມຶງນະໝໍຮ້າຍ ໝໍຮ້າຍສ່ຽວແມັກໝໍ ໂອ້ຍ ບັກແມັກນີ້ບໍ່ເອົາເຟສໃຫ້ເຂົາ.
<laughs>
ມີແຕ່ຄົນໄທແອັດມາຫາໝໍ ບໍ່ໄດ້ລາຍໝໍ.
ບໍ່ ພັນບັກນິ້ວຊະ.
ເຂົາຂໍເດ້ ເຂົາຂໍ
ພັນມືກັນເດີ.
ຄັບນີ້
ພັນມືກັນເດີ ຖ້າບອກກໍພັນມືກັນເດີ.
ວ້າຍ ມັນກັດເຂົ້າເລີຍນະ ຮອດຍາມໜ້າໄຖນາບໍ່ໄດ້ເດ້. ເຄີຍມາໄຖໃຫ້ເຮົາບໍ່?
ໂອເຄແລ້ວນີ້.
ໂອເຄ
ໂອ້ ກໍໜ້າແຫຼະ.
ວ່າກໍຈະວ່າໃຫ້ພີ່ອ້າຍແມັກຫັ້ນເດ້.
ມັນພອງແລ້ວ.
ວ່າຈະວ່າໃຫ້ພີ່ອ້າຍແມັກຫັ້ນເດ້.
ແມັກນະ
ພີ່ອ້າຍແມັກ
ມັນຍົກໄຖກໍຍັງບໍ່ໄດ້.
ອ້າວ ຢາກກະໃສ່ ກະໃຫ້ອັນ ໄອ້ສິງ
ນີ້ ນີ້ ຖາມຈາກປາກໂລດ ໃຜບໍ່ເຊື່ອ. ບັດໜ້າເປັນຄົນເວົ້າເອງວ່າໄຖບໍ່ໄດ້ ຜົວໄຖບໍ່ໄດ້ກໍຊິໄຖເອງ ໄຖນາເອງ.
ໂອ້ຍ ເຮົາວ່າຕອນໃດ?
ເວົ້າຕອນໃດ?
ນິວມາສອນບໍ່ແຮງນະ.
ຂີ້ແມ່ອັນນີ້ບໍ່?
ຕ້ອງແບບຊ່ຽວຊານ.
ມື້
ເຮີ້ຍ ຕີມືໄດ໋.
ໂຕເວົ້າຫຍອກ ລົງໄປຕຶກແຮວຫຍັງ
ໄປເລີຍ.
ເອົານີ້
ເດ້ ນິວເອື້ອຍດ້ວຍ ບອກມາແມ່ ບອກເດ້ ພີ່ອ້າຍແມັກຊິຮ້າຍ ໂອ້ຍ
ได้เป็นจิบขาด
จะมาไปหาเหลี่ยมตอนนั้นดิตอนเป็นยังแม่ขนูน นิ้วหักเหลี่ยมแม็กแม็กบ่จักคำสิเว้าเลย ต่อยม่วงแบบว่ามาตามให้กินบ่ตามแม็กว่ะบ่ตามให้เป็นพี่อ้าย เบิร์ดแม็ก ยังบ่ออกเลย บ่ตามให้เป็นพี่อ้ายบ่ว่ะ เอาดับดังเอาดับดังมาให้ไม่ได้ให้ สิงอน
โอ้ยตัวไรง่วงไปไหน
บ่ มันจะเห็นได้ละคนซับ
โอ้ยเมื่อกี้เนี่ยตีนใส่ตับ
ไอ้คนหูผู้ดีละโคย
พอได้14 นาทีแล้ว
14เลยพอแล้ว ลาคลิปไปหนึ่งกว่า
ไอแม่เนาะ เอา
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงสำนี้นะพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งสุขุมทุกคนเนาะขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมคลิปไก่มาตลอด สบายดีพี่น้อง
อยากกินอะไร